สวัสดีครับ อยู่กับผมที่เดเซียอาร์มวันนี้คู่บอลไทย U23 จะมีลุ้น 3 แต้มหรือไม่นะครับ ไปรับชมรับฟังแนววิเคราะห์กันเลย วันนี้นะครับชิงแชมป์นะครับเอเชียตะวันตกนะครับแข่งกันที่ซาอุดีอาระเบีย คู่เกาหลีใต้ U23 นะครับเจอกับทีมชาติไทย U23 สถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับเคยเจอกันมาแล้ว 3 นัดก็จะเป็นฝั่งเกาหลีใต้ U23 นะครับที่เก็บชัยชนะมาได้ทุกนัดเลยนะครับในนัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับในบ้านไทยก็โดนเกาหลีใต้กดไปถึง 4-0 เราไปดูนะครับสถิติที่น่าสนใจของเจ้าบ้านอย่างเกาหลีใต้กันหน่อยดีกว่า เกาหลีใต้นะครับตั้งแต่บอลกระชับมิตรมานะครับ5นัดล่าสุดนะครับก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับกระชับมิตรเนาะก็แพ้ไปถึง2เกมนะครับเสมอ1นะครับแล้วก็บอลในลีกก็ทำผลงานได้ดีนะครับชนะก็2นัดติดเช่นเดียวกันฟอร์มทีมชาติไทยอย่าง U23 นะครับก็นัดล่าสุดนะครับบอลกระชับมิตรก็ชนะคูเวตมา4-2นะครับถือว่าทำเป็นผลงานที่ดีเลย แต่ยังไงผมยังมองว่านะครับเสี่ยยังมองว่าสำหรับวันนี้เนาะผมว่าบอลไทยเราเนี่ย U23 เนี่ยนะครับน่าจะต้านเกาหลีใต้ไม่อยู่อย่างแน่นอนนะครับเรทเปิดราคามาที่1ลูกนะครับผมยังมองว่านะครับเกาหลีใต้น่าจะเฉือนชนะได้อย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นศักยภาพทีมนะครับของเกาหลีใต้เนี่ยเขาฝึกฝนกันอย่างหนักอยู่แล้วนะครับกระชับมิตรก็2นัดล่าสุดนะครับก็เจอกับทีมที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอาก้านะครับก็ทำผลงานที่ดีในลีกเขาอยู่แล้วนะครับแล้วทีมชาติไทยเราเนี่ยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าพูดถึงเนาะประการนะครับเสียยังมองว่าเกาหลีใต้เนี่ยเฉือนเอาชนะทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนนะครับขอวันนี้ขออยู่ไปที่เกาหลีใต้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมดีเดชเสียอาร์มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ